เอ้ยเอ้ยเอ้ยมวยด้านในต่อยด้านหน้าอย่างเดียวต่อยด้านหน้าอย่างเดียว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 
จับไป โอ้ย
เอ้ยเอ้ย
ไหวไหวไหมเฮ้ย
เอ้ย
ใช่ไหมแล้ว ขอเสียงต้อนรับทีม ค่อยๆเดินทีละคน ครับผมเอามากันเลย ตอนหลังพี่ก็เลยไม่เตะละแล้วเรามีของอันนี้เรื่องเพลงโจแล้วใช่ไหมเนี่ยใช่เหรอโอเคโอเคอ่าขอเสียงกับทีมนักเรียนครับผมเร็วเร็ว
ใครวะอ่ามันมัน
ถ่ายไล่ที่ละคน
อุตส่าห์ลงทุนซื้อเสื้อใหม่เลยเนี่ย
ถ่ายไล่ที่ละคน มาจะฟอร์มช่างหรือนักเรียนนะวันนี้เดี๋ยวมันรู้กัน อันนี้คือยังไงเนี่ยเสื้อผ้าไม่รีดกันเลยใช่ไหมเนี่ย มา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 ขออยู่ตรงกลางหน่อยมาเรามาถึงคู่เอกเราของเราอีกคู่หนึ่งวันนี้ครับผมวันนี้รอบที่แล้วขาใจเขาบอกว่าเขาบอกว่าทีมเราอะเอาเปรียบเขาเป็นตัวใหญ่มีอะไรจะบอกเขาบ้างรอบเนี้ย
ฟันยางจะหลุดพี่ไม่ค่อยอยากจะพูด
รอดูครับรอดู
รอดูรอบนี้แบบให้จับมาเลยใช่ไหมให้ให้เลือกตัวมาเลยคัดมาเลยใช่ไหมมารอบที่แล้วเนี่ยคุณเป็นหัวโจกนี่หว่ามีอะไรจะบอกว่ารอบเนี้ย
เต็มที่นะครับ อย่าร้องอีกเหมือนรอบที่แล้วนะ
รอบที่แล้วมึงร้องนะ
อ่า
ไม่พี่อย่าร้องอย่านอกอย่าร้องนอกงานไง
อ๋อโอเคมากติการระวังให้ทอยนะครับผมระวังให้ทอยนะหลีกเลี่ยงให้ทอย
อ่าเซฟแมนนั่งนะครับเซฟแมนนั่งนะเซฟแมนนั่งนะครับ
ใครไม่ไหว ใครไม่ไหวออกไปนะครับผมลุมได้แต่ไม่ล็อกให้คนต่อยนะครับผม โอเค
ระวังต่อยด้านหน้าอย่างเดียวนะ
จะไม่มีกรรมการนะในเวที
ต่อยด้านหน้าอย่างเดียวนะครับ ย้ำนะห้ามต่อยด้านหลังนะครับห้ามต่อย
ไอ้ทอยหลีกเลี่ยงนะหลีกเลี่ยงให้ทอยนะทั้งคู่นะ
ยังไงก็ต่อยด้านหน้าช่วงด้านหน้าอย่างเดียวนะครับ เห็นแล้วมีน้ำใจนักกีฬาด้วยนะฮะไม่ต่อยท้ายทอยนะ
มา
มวยสากลไม่ซ้อมไม่ขับไม่เตะมีน้ำใจนักกีฬาเพื่อลงไม่ซ้อมไม่ต่อยท้ายทอยนะครับผมนะฟังกรรมการด้วยครับ
พร้อมกันไหมพร้อมไหมชก
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
มาดิ งานแก้มาเปล่า
เอ้ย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 
ระวังหลังหัวกัน
เอ้ยเอ้ยเอ้ยมาเลยมาเลยลุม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 เลยลุมเลยลุมเลยลุมเลยเอ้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 ย้
เอ ย
เอ้ยเอาต่อต่อต่อพี่ต่อเลยต่อเลยเอ้ยเอ้ยเอ้ยรวมไม่เป็นไรต่อยด้านหน้าอย่างเดียวต่อยด้านหน้าอย่างเดียว
ต่อเลย จัดไป เด็กช่างกับนักเรียนงานนี้ช้าๆกับนักเรียน
เออ เออ เอ้ยเอ้ยช่วยเพื่อนช่วยเพื่อนช่วยเพื่อน
โอ้ย
เอ้ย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 วิ่งเข้าไปรับให้เพื่อนก็ได้ เออ เออเฮ้ยโดนแล้วโดนแล้ว เออ เอ้ยเออต่อยเลยต่อยเลยไม่เป็นไรไม่เป็นไรต่อยเตะก็ขอโทษต่อยเตะก็ขอโทษ เออต่อยเลย เอ้ย มาลงมาดิ
เฮ้ยไม่แตกแล้ว
หนึ่งนาทีผ่านหนึ่งนาทีผ่าน
เด็กช่างแตกคนหนึ่ง
เออ เออ เอ้ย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 ท้องท้องท้องเอ้ยเอ้ย
โอ้ย โอ้ย
เอ้ยระวังศอกลมระวังศอกเออ เร็วเร็วช่วยกันเร็ว เออโอ้โหรอบนี้เด็กช่างแข็งจริงเด็กช่างแข็งจริงเอ้ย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 มาดิเอ้ย
งานนี้มาดีเว้ยเฮ้ย ไหวไหวไหมเฮ้ย
เอ้ย
เขาไหวเขาไปช่วยเพื่อนได้เลยเขาพาเดือดแล้วเขาไปช่วยเพื่อนได้ไปเร็ว
ไหวไหมไหวเข้าไปเลย
เฮ้ยอย่ายืนดูเพื่อนโดนต่อยดิ
ไหวไหม
เฮ้ย พร้อมแล้วเข้าไปเร็ว
เอา นาทีสุดท้าย
เพื่อนเราลุมอยู่ไป
หนึ่งนาทีสุดท้าย เออ เอ้ย เออ เอ้ย
เอามันออกมาเอามันออกมาไม่ไหวเอาออกมา
เออเอา
เอามันออกมา เฮ้ยเอาเพื่อนเราออกไปเลย
เออเร็วออกเลยออกเลย เออ
ไอ้เราออกไปเอาสี่ต่อสามเฮ้ย
เอ้ย เอ้ย
มา
เออ มาเด้สี่สามมาลงหรือเปล่า
สี่สามมาดิ
เอาเด้สี่สามมาลงหรือเปล่า เอ้ยสองหนึ่งเอาไม่ลงว่าเอ้ย เอาว่า
เฮ้ยสี่สองเฮ้ย
ยี่สิบวิสุดท้าย เอ้ย เอ้ย
ยี่สิบวิ
เอ้ย เอ้ยลอยเว้ยลอยเว้ย เอ้ยต่อยด้านหน้าอย่างเดียวนะต่อยด้านหน้าอย่างเดียว เออ เอ้ย เอ้ย เออ เอ้ยงัดไป เอ้ย โอ้โหไอ้เหี้ยแม่งไอ้นี่สู้สุดใจ
ไอ้นี่แบกสองหนึ่งเลยโอ้ย
โอ้ยสองหนึ่งสู้สุดใจ เอ้าสิบวิสุดท้ายเก้า
สิบวิ แปด
เจ็ด
เจ็ดหก
ห้า
ห้าสี่
สี่
สาม
สาม
สองหนึ่งหมดเวลา
สอง หนึ่งโอเค
โอ้ย เด็กช่างแตกคนหนึ่งโอ้โหเหี้ยหน้ามืดเลยกูอ๋อ
สุดยอดนะครับ ขอเสียงตบมือให้ทั้งสองทีมด้วยแล้วกันครับผม
สุดยอดสุดยอด โอ้ยกล้อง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 เอากล้องมาถ่ายหน่อยเป็นไงวันนี้
เหนื่อยครับ แต่สนุกมากครับพี่
วันนี้เด็กช่างเขาไม่ยอมร่วงนะ เป็นไงวันนี้แบบเป็นไงมีอะไรถึงเขาไหม
ก็ผมว่าไม่มีลบได้ครับ
เอาเป็นเพื่อนกันพอนะวันนี้ โอ้ยนี่โดนหนักเลยไอ้หน้ายับเลยโอเค
รับสองหนึ่งสามหนึ่งตลอดเลยแข็งจริง
มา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 ขอโทษขอโทษหน่อยเร็วมามาเร็วสองฝั่งสองฝั่งโอเค อ่าขอโทษกันนะผมวันนี้ตบมือหน่อยครับเฮ้ยแค่ช้ำๆมาขอเหรียญเหรียญครับเหรียญก่อนครับเหรียญก่อนมามาสองทีมเลยสองทีมเลย อันนี้นี่นี่หน่อย
อ่ะมาหันมาหนึ่งหนึ่งสองสามเรียบร้อยครับ
โอเคครับผมสุดยอดครับทองนะคู่นี้ไม่มีนะสุดยอด
ชกเสร็จนะครับผมเป็นเพื่อนเป็นมิตรภาพกันต่อ
ฮะ
อ่า
ดูแลกันไปฮะ
ขอพูดอะไรนิดนึงนะพี่ บางคนอาจจะไม่รู้ว่าที่พวกผมต่อยกันอ่ะ มันคือเรื่องอะไร แต่จริงๆมันคอนเทนต์พี่มันไม่ได้มีอะไรเลย บางคนอาจจะไปคิดว่าไอ้ที่ฟอร์มช่างแม่งขาดใจเว้ยเปล่าพี่มันคือคอนเทนต์เอาสนุก แล้วผมขอเลยนะ ถ้าจบตรงนี้คือจบไม่มีนอกงาน ไม่มีอะไรทั้งสิ้นนะครับขอบคุณมากครับ
มาแนวหล่อซะแล้ว
ชมคลิปเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะฮะ
สุดยอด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 
ชมคลิปเพื่อความบันเทิงและสนุกเท่านั้น
มา ฝั่งนู้นหน่อยครับคู่ต่อไป.